ยังไงเพื่อนสแต็กเต็มไปนะเพื่อน สวยยิงไปเลยเพื่อน นครว่าปิดนะ มาตีเลยกันครับผม เอ้าได้คิวผมเฉย ก็เลื่อนให้ เล่นต่อได้นะ รับป้อมให้ด้วยเพื่อน เฮ้ยโดนจูกแว่นเห็นไหมเนี่ย โอ้ยังได้คิวผมอีก อ้าวกระตุกจิตกระชากใจ เอ้า คนเปิดหนีไปแล้วเหลือแต่คนตาม เรียบร้อย กราบสวัสดีครับอยู่บน 14K นะครับวันนี้ก็มาโซโล่แรงอีกเหมือนเดิมครับผม คอนแปดดาวนะครับผมช่างหน้าร่มมิ่งนะครับ ขาตำแหน่งไหนผมก็เล่นนะครับผมโซโล่เนี่ย รุ่นกับไอเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
เล่นง่ายๆครับตัวเนี้ย เอาไว้แก้ตัวแบบตัวซีซีเยอะๆนะ ผมที่จริงผมว่ายิบได้ทุกเกมนะตัวมันมีประโยชน์เยอะมากเลย ทั้งล่างได้ทั้งสางเกาะครับทึกด้วยยืนรับ damage มี slow ด้วย skill หนึ่ง skill สองกับแบบสั่ง damage นะโอ้แบบครบเครื่องครับ ขาดแต่ซีซีนิดนึง <laughs> ข้างมันเป็นเอสโซลุ่มมิ่งนะครับผมตัวโกงรุดไปข้างมันนะ เราก็เล่นแบบตัวแบบธรรมดานะครับ <laughs> ก็ถึงกันโกงนะตัวที่เราเล่น เรามันแหลมอีกนิดนึง หนึ่งไง แค่หนึ่งเก้าเท่านั้นทำให้คุณไปเกิดใหม่เอาเลยครับผมไม่เอาคิวครับผม
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
โอ้โหเธอเจ็บจี๊ด เหมือนเพื่อนจะอยากได้มังกรครับแวน ดูเลือดผมด้วย ขอเก็บเลือดแป๊บ พร้อมลั่นแล้วไปเอฟซีด้วยดีประเด็นผมอะ ยังไงมังกรตัวเนี้ย คลิปก่อนไหม สวยค่อยๆไปค่อยๆไป มีศพหรือเปล่า แบบจะแบบมังกรกันเรื่อยๆ แต่ผมเจ็บนะ สวย โอ้ผิวจัด แยกย้ายเถอะเพื่อน โอ้ไม่ได้สกอร์เฮ้ยเลือดหาย โอ้ตกใจมันเลย ไปเลยจ้า อยู่ดีๆเลือดก็หายไป ว่าฟ้ากินเลือดผมหรือเปล่าทุกคน เอาดี โอ้โห ดีมากเกือบหายเลยยูเอคนแรกครับเกมเนี่ย เลือดหายสองขอเลยเพิ่งรีมาเอง เวียนเล่นกับอะไรก็อร่อยนะครับ ตัวมันโกงครับ ขามันกระไดตัวโกงไปหนึ่งตัวครับเอสโซ ยังไงเพื่อนสแต็กเต็มนะ สวยยิงไปยิงไปนั่นเลยเพื่อนนั่นเลย อันตีเลยแล้วกัน เอ้าได้คิวผมเฉย ก็เลื่อนให้เขาไปเลยเขาไปเลย สวยป้อมล็อกผม สวยอย่างเงี้ยแบบนี้รอดยากครับ มันจูกแว่น โอ้ยไหนคิวอีก โอ้ยตอนเล่นแค่เหลี่ยนะ คือว่าเป็นแบบนี้อ่ะ ก็เล่นแท่งแบบได้คิวบ่อยจัด โอเคชนะเล่นนะครับ ชิวไปเรา ไม่มีหลังนะ โดนดึงคือหายนะเพื่อน ออกมาก่อนสินิดนึงแล้วกันแบบพอมารับเยอะเอะครับ กันเวทแบบออกมาหนึ่งพันก่อนนะ สลับ เยลซูแบบไม่ไหวแล้วเวียมันเก่งเกิน เนี่ยพิมพ์จากหยอกมันละกัน โอ้ยเป็นพิมพ์เป็นไร <laughs> จะพิมพ์ถูกกี่โมง บอกมันแหละ ไปครับเราบัดเนี่ย ไปกันเลยทำไมเพื่อนไม่โลเลยผมอยากกดเลือดจังเลย ได้กดแล้ว กดทุกอย่างเลย พ่นน้ำให้ เรียบร้อยโอ้ยยังตึงว่ะทุกคน ตึงว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยรีเลือดก่อน เปิดตาเลยแหละกันไม่ไหวแหละ ผมหัวร้อนแหละ ไม่เอาแล้วเลือดเนี่ยจะเน้นบุกแหละ กระตุกจิตกระชากใจ ยังไง แบนฟรีนะ ไปแล้วคนเปิดนี้แล้วคนตามเรียบร้อยผมว่าคนตามเนี่ยรอดยาก มันเป็นตามสูตรครับผม คนเปิดนะจะรอด คนตามมาแบบที่เห็นครับ นี่หัวรอดนะช็อตเนี่ย <laughs> ประเด็นผมได้มาสามคิวโอ้โห อ๋อเจ็บเจ็บนะนั่นเจ็บนะ งัดสวย กดน้ำไปสี่ตัว กดเรียกให้ โอ้โหทั้งเอลซูทั้งเอลยูเอ จักอะไรเป็นอะไรเนี่ยถอยก่อนไหมเพื่อน โอ้โหยิงมาแต่ละที่แบบตาลายเลย ใส่เขียวนะครับผม ของดีมีคุณภาพ เปิดได้เลย ตึงมาทุกคนคิวกันแบบไม่ถึงยี่สิบตัวเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมมาคนเดียวครับ ไปเลยนะเล่นลางผมไปแล้ว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เวฟไม่รับเลยเลยเพื่อนรับไว้ก่อน เฮ้ย เพื่อนผมโดน สั่งก็ให้ อุ้ย เอลซูยิงว่าแบบ หลอดช่องเลยนะ เอาเอลซูล่มสวย เล่นต่อได้เพื่อนเล่นต่อได้มาอยู่มาอยู่ เอาลิกเตอร์เอาสวยจัด หมดครับผม สวยจริงครับ ป้อมตีผมเลยเฮ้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 ย <laughs> นี่แต่ช็อตแบบตกใจเลยครับตาเนี่ย ถ้อยแล้วกันครับผมกันอยู่เองนะ ผมโดนยูเอผมหลวงเลยนะเนี่ยเฮ้ยดูดิถอยดิ เอาโอ้ เอลซู แม่งเอ้ยรับเบียดมากไป ตุยเองเลยนี่ไง <laughs> มันไม่ถอยสักทีอะทุกคน อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแบบเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย จีจีนี่เงี้ย เมื่อจะอ่านแชทเพื่อนบวกกันยับ สวยครับ นี่แหละครับโซโลแรง ถ้าเจอทีมดุกะดูไปเลยครับผม พ่นน้ำ ตัวปัญหาอะไรอยู่เอ๋เนี่ย สวยไม่ตายด้วย ประมาณนี้นะครับผมดาวที่เก้าของผมนะ โอ้ย ตึงจังเลยทุกคน มาแล้วมาแล้วครับผม เอ็ม วี พี ของชายคนนี้ครับ เม็ดเขียวเลยนะเอลสู้เก็บสามตอนนี้เนี่ย มี damage เยอะสุดเลย แม่นเรารวยจำ ธรรมดาครับโล่มแบบเลี้ยงดี กินดีอยู่ดีครับผม ไปแล้วครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามนะครับผม เดี๋ยวผมไปโซโล่แรงต่อนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ เจอกันครับ เจอกัน